ไม่อยากให้ไขมันในเลือดสูงควรทำ สาม ข้อนี้ค่ะ รู้ไหมคะว่าไขมันในเลือดสูงไม่ได้เกิดจากการกินของมันของทอดอย่างเดียว แต่เกิดจากการเผาผลาญที่พังโดยเฉพาะคนที่ดื้ออินซูลิน หมอจะมาบอก สาม ข้อง่ายๆ ที่ช่วยลดไขมันในเลือดได้จริง หนึ่ง ทำ ไอ เอฟ สิบหก แปด อย่างถูกวิธี ช่วงที่ร่างกายไม่ได้รับอาหาร อินซูลินจะลดลง ร่างกายจะดึงไขมันที่สะสมอยู่ออกมาใช้เป็นพลังงาน ทำให้น้ำตาลและไขมันในเลือดลดลงพร้อมกัน เริ่มจากง่ายๆ แค่เลื่อนมื้อเช้าออกไป หรือหยุดกินก่อนนอน สาม ชั่วโมงก็พอ สอง เพิ่มไฟเบอร์ในแต่ละมื้อ ไฟเบอร์ช่วยดักจับไขมันส่วนเกิน และลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากอาหาร ถ้ากินผักเยอะหรือดื่มไฟเบอร์ก่อนมื้ออาหาร จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดคงที่ ซึ่งส่งผลให้ตับสร้างไขมันน้อยลง เพราะตับสร้างไขมันมากขึ้นเวลาน้ำตาลสูง สาม ลดความเครียดและนอนให้พอ ข้อนี้แหละที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เวลาที่ร่างกายเครียดหรือพักผ่อนไม่พอ ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะพุ่งทำให้ตับผลิตไขมันมากขึ้น แถมยังทำให้ดื้อต่ออินซูลิน น้ำตาลและไขมันจึงสูงไปพร้อมกัน สรุปเลยนะคะ ถ้าอยากลดไขมันในเลือดโดยไม่ต้องอด ทำ ไอ เอฟ สิบหก แปด ขึ้นไป กินไฟเบอร์ให้พอและลดเครียดให้ได้ เพราะสุขภาพดีไม่ได้เริ่มจากยาแต่เริ่มจากพฤติกรรมของเรา สนใจลดไขมันในเลือดพิมพ์สนใจไว้นะคะ